โดนรดนนพ่อเลยนะอุ้ยพี่จังเตะแรงจังเลยโอ้ระวังหน่อยนะครับไม่ดีเลยเตะแรงแรงอืเตะเลยเตะทางนี้อ,อืมเตะกันเลยโอนี่เลยเตะจันเลยเตะเอ้ย ô, เก่งมากๆเลยอู้ติดกับ โอ้ย,อยตะไม่โดนเลยโอ้โอสีสนุกจังเลยเออไปสนุกจังเลยอยูตามไม่ทันแล้ว